วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปว่าตามนะครับ สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
โหตุ
โหตุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อตนเองนะครับ
นายชนายุทธคงสม
ขอถวาย
ขอถวาย
ดอกไม้พร้อมกับหมาก
ดอกไม้พร้อมกับหมาก
ให้แก่หลวงปู่นะ
ให้แก่หลวงปู่นะ
ขอให้หลวงปู่นะ
ขอให้หลวงปู่นะ
จงรับ
จงรับ
ดอกไม้พร้อมกับหมาก
ดอกไม้พร้อมกับหมาก
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ชั่วกาลและนานเทอญ
ชั่วกาลและนานเทอญ
สาธุแล้วก็เอาดอกไม้ไปวางใส่พาน กลับมาลูกแล้วกลับมานั่งที่เดิมแล้วกราบลงคนละสามครั้ง ต่อไปลูก ลุงจะพาศิษย์และลูกหลานทั้งหลาย ไปลอดร่างของหลวงปู่นะ เพื่อให้ศิษย์และลูกหลานนั้นได้เข้าไปอธิษฐาน ขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดใต้ร่างของท่าน พร้อมกับบุญบารมีของท่าน ไม่ทราบว่าศิษย์และลูกหลานทั้งหลาย จะเข้าไปอธิษฐานขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดไหมครับ เข้าไหมครับ
เข้าครับ
เข้าครับ
ถ้าเข้าก่อนเข้านั้น ขอให้ศิษย์และลูกหลานทั้งหลายทำจิตใจให้สงบลูก ถ้าท่านสงบแล้ว ก็ขอให้ลูกตามลุงมานะครับ ขอเชิญลูกตามมาได้เลยนะครับ เวลาอธิษฐานตั้งใจนะครับ ขออะไรจะได้สมหวังดังปรารถนา หลวงปู่ท่านเป็นพระเมตตามหานิยม เป็นเกจิอาจารย์ กราบลงไปครั้งหนึ่งแล้วก็แหงนหน้าขึ้นให้ถึงโลงของท่านนะครับขอเชิญเลย แหงนหน้าขึ้นชมบุญบารมีและสังขารของท่านลูก ขอเชิญเลยนะครับ กราบเลยหนุ่มพ่อหนุ่มเล็กกราบไม่ถึงกราบอย่าเพิ่งลุก กราบไม่ถึงโลงของท่านนะครับ
กราบ กราบ กราบเลย กราบ กราบแล้วมองฟ้า
พร้อมหรือยังครับ ต่อไปลูกก่อนที่ศิษย์และลูกหลานทั้งหลาย จะเข้าไปอธิษฐาน ขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดใต้ร่างของหลวงปู่นะนั้น ขอให้ศิษย์และลูกหลานทั้งหลายว่าตามลุง เพื่อขอขมาหลวงปู่ท่านก่อน สาธุ อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ขมามิ
ขมามิ
อมปุปุ
อมปุปุ
ทะลุปัญญา
ทะลุปัญญา
เอหิสวาโหม
เอหิสวาโหม
พุทโธ
พุทโธ
พุทธัง
พุทธัง
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
หลวงปู่นา
หลวงปู่นะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาขอลอดล่าง
มาขอลอดล่าง
ของหลวงปู่นา
ของหลวงปู่นะ
หากข้าพระเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
อธิษฐานขอ
อธิษฐานขอ
สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว
สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว
ก็ขอให้เป็นจริง
ก็ขอให้เป็นจริง
ตามคำอธิษฐาน
ตามคำอธิษฐาน
ทุกสิ่งทุกประการเท
ทุกิสิ่งทุกประการเทอญสาธุ
ด ตั้งใจลอดไปและอธิษฐานไปให้ได้3 รอบลูกตั้งจิตให้มั่นให้มีสติ ตอนหลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ปรารภทิ้งไว้ให้ศิษย์และลูกหลานว่า ขอให้ศิษย์และลูกหลานทั้งหลายจะนึกคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ใช้สติ คนเราเมื่อมีสติแล้วไม่ว่าจะนึกคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสำเร็จสมดังปรารถนา นี่เป็นคำปรารภของหลวงปู่ที่มอบไว้ให้ศิษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะนึกคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ใช้สติ ให้ครบ3 รอบนะลูก เกินไม่เป็นไรอย่าให้ขาด หลวงปู่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านปรารภไว้ให้ศิษย์ว่าทำอะไรทำเกินไว้มันเป็นสิ่งที่ดี เมื่อเราจะมาทำต่อมันจะได้ทวีคูณคูณผล ถ้าทำอะไรแล้วขาดไว้จะเอามาต่อเอามาเติมนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดียังไงมันก็ขาด เปิดเดินนั่งไปให้ถึงป้ายเลยครับป้ายสีน้ำเงิน เอาเว้นไว้กราบหน่อยนะครับ ครบแล้วสีน้ำเงินนะลูกตามลุงเพื่อบูชาหลวงปู่นะและบูชาคำอธิษฐานของท่าน อิติสุขโต
อิติสุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
โอกาโส
โอกาโส
อาจาริโย
อาจาริโย
เมนาโถ
เมนาโถ
พันเตโหตุ
พันเตโหตุ
อายัสมา
อายสมา
จิตตปัญโย
จิตตปัญโย
ภิกขุเม
ภิกขุเม
นาโถ
นาโถ
อาจาริยัง
อาจาริยัง
วันทามิ
วันทามิ
หลวงปู่ท่านเสด็จมาดีแล้วเสด็จกลับดีแล้วขอให้เป็นที่พึ่งของศิษย์และลูกหลานทั้งหลายขอให้ศิษย์และลูกหลานทั้งหลายกราบลงช้าๆ3 ครั้ง ครั้งที่หนึ่งให้ถึงซึ่งพระพุทธ ครั้งที่สองให้ถึงซึ่งพระธรรม ครั้งที่สามให้ถึงซึ่งพระสงฆ์และองค์ทั้งห้าในสถานที่นี้ ต่อไปขอให้ศิษย์และลูกหลานนั้นตั้งใจให้มั่น ให้มีสติ โปรดจงจำคำว่านะทิตะปัญโย หลวงปู่ท่านได้มอบสิ่งหนึ่งไว้ให้ศิษย์นั้นคือนะทิตะปัญโย ไม่ว่าศิษย์ผู้หนึ่งผู้ใด มีปัญหาสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่สิ่งเลวร้ายเป็นสิ่งที่ไม่ดี ได้เข้ามาในชีวิตของเรา หลวงปู่ให้ศิษย์นั้นเอ่ยคำว่านะทิตะปัญโย ไม่ว่าการเงินการงานการค้าขายหรือทำธุรกิจมีปัญหา ก็ขอให้ศิษย์นั้นเอ่ยคำว่านะทิตะปัญโย เมื่อศิษย์ผู้ใดหรือลูกหลานผู้ใด ได้เอ่ยคำว่านะทิตะปัญโยแล้ว หลวงปู่ท่านปรารภไว้ให้ศิษย์ผู้นั้นว่า ขอให้ศิษย์ผู้นั้นมีนะติดตัว และยังมีปัญญาเฉียบแหลม ไม่ว่าจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จสมดังปรารถนา ไอ้คำเลวร้ายที่กล่าวมาเบื้องต้นนั้น เมื่อเราได้เอ่ยคำว่านะทิตะปัญโย สิ่งเลวร้ายทั้งหลายที่กล่าวมาเบื้องต้นนั้นมันจะจางและละลายหายไป เมื่อเราได้เอ่ยคำว่านะทิตะปัญโย ต่อมาก็คำว่าอาจาริยัง อาจาริยังก็หมายถึงสังขารของครูบาอาจารย์ หรือสรีระร่างของหลวงปู่นะมีอยู่ในสถานที่นี้จริง ต่อมาก็คำว่าวันทามิ คำว่าวันทามิก็หมายถึงตัวท่านทั้งหลาย เข้าไปอภิวาทหรือเข้าไปอธิษฐาน ขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้คำอภิวาทและคำอธิษฐานนั้น จงเป็นจริงด้วยเถิดนะครับ ต่อมาก็ตรงนี้ลูก นี่เป็นไม้เท้าของหลวงปู่นะ เป็นไม้ไผ่ กันพันตาลูก ตอนที่หลวงปู่นะได้เรียนวิชาอาคมของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสำเร็จ ท่านจึงให้ศิษย์ไปหาไม้ไผ่ตันพันตาเนี่ยตามป่าดงดิบ เพื่อได้มาเป็นไม้เท้าของท่าน แล้วท่านก็ได้เป็นตัวแทนของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านจึงเอาวิชาอาคมของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกใส่ไม้เท้า จึงให้ศิษย์ทั้งหลายนั้นมาสัมผัสและมาบูชา เพื่อไปหนุนนำค้ำชูให้กับครอบครัวของเรา จะได้อยู่เย็นเป็นสุข จะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เมื่อเราบูชาสิ่งนี้แล้ว เราจะได้สิ่งนั้นไปคอยหนุนนำค้ำชูไม่ให้เราลื่นเราล้มต่อหน้าที่การงาน การเงินการค้าขายหรือทำธุรกิจหรือชีวิตของเราไม่ลื่นล้มนะครับ ขอชื่นลุกสัมผัสเลยนะครับ
เอ๋
ลูบขึ้น3 ครั้ง
ขึ้นสามครั้ง
แล้วก็กำให้แน่นแล้วก็ยกให้ลอยขึ้นแล้วเราก็ตั้งจิตให้มั่นให้มีสติแล้วเราก็อธิษฐานว่าเราจะเอาไปหนุนนำค้ำชู สิ่งหนึ่งสิ่งใดลูก ก่อนจะวางลงให้กล่าวคำว่าสาธุ เชิญยืนตรงนี้จะได้มีบุญมีบารมีมีอำนาจเหมือนงวงช้างคำว่าสาธุเป็นภาษาบาลีลูก ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คำว่าดีแล้วเป็นคำเดียวกันกับคำว่าสาธุนะครับ ยืนตรงนี้เลยนะครับจะได้มีบุญมีบารมีมีอำนาจเหมือนงวงช้างของหลวงปู่นะ ศิษย์หลวงปู่สุขโดยตำนาน นี่ใครเป็นพ่อครับ
แม่พี่ชาย
เอาแม่แม่มานี่เลยเรียนอยู่ป่ะ
เรียนอยู่
เดี๋ยวก่อนหนูเดี๋ยวเอาแม่ไปจับเอาแม่เดี๋ยวหนูเกาะแม่ลูก
อ๋อจับแล้ว
หนูมาเกาะ น้องนี่มาเกาะเลยหนูลูบขึ้นให้ลูก3 ครั้ง ลูบขึ้นหนูก็เกาะกับแม่ไว้ลูก ลูบให้สูงๆยาวๆนั่นแล้ว แล้วกำให้แน่น เอาเดี๋ยวสองหนุ่มสาวเนี่ยว่าตามตานะลูกนะ สาธุ ว่าลูก หลวงปู่นะ ข้าพระเจ้า เด็กชายอะไรลูก
นายณัฐวัฒน์
นามสกุลอะไร
สถานพงศ์ค่ะ
เด็ก ขอให้ข้าพระเจ้า เรียนเก่งๆให้มีปัญญาดีๆขอให้เป็นเจ้าคนนายคน ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร นะครับหลวงปู่นะ เอาวางลงและสาธุลูก หนูไปยืนตรงนี้ไปต่อกับพ่อแม่คนต่อไปลูกคนต่อไปเอาหนูก็
ลูกขึ้น3 ครั้ง
ลูกยาว
ให้ลูกชายเกาะให้ลูกชาย
เกาะที่เกาะแม่ไว้ที่ข้าง
บินจับแม่
ลูกขึ้นลูก
ทำยกขึ้นมา
หนูก็อธิษฐานไปไม่เกี่ยวกับเด็กยกลอยขึ้นเลย
ยกลอย
หนูก็อธิษฐานของหนูไปเดี๋ยวว่าตามตานะลูกนะ สาธุ หลวงปู่นะ ข้าพระเจ้า เด็กชายอะไรลูก
ชายธนพลหมูเจียง
ขอให้เรียนเก่งๆให้มีปัญญาดีๆขอให้เป็นเจ้าคนนายคน ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร นะครับหลวงปู่นะ อาสาธุระวางลง เชิญเลยครับ เชิญมาสัมผัสเลยครับยืนตรงนี้ก่อนนะครับ ตั้งใจให้มั่นให้มีสติหลวงปู่ท่านปรารภเตือนศิษย์ไว้ว่า ไม่ว่าเราจะไปบูชาวัตถุมงคลหรือเกจิอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ทุกสถานที่ลูกเมื่อเราอธิษฐานขอเสร็จแล้วขอให้กล่าวคำว่าสาธุลูก ยืนทางนี้ครับ สองมือครับสองมือ ลูบขึ้นให้ยาวๆ จะได้มีบุญมีบารมีมีอำนาจเหมือนงวงช้างของหลวงปู่นะช้างตัวนี้โฆษณาให้กับเบียร์ช้างแห่งประเทศไทย สติ๊กเกอร์ที่ติดขวดเบียร์นะช้างตัวนี้ครับ ท่านชื่อปุงาน้อยหลวงปู่ได้มีโอกาสไปเจอกับเจ้าของช้างกำลังถ่ายทำโฆษณาหลวงปู่จึงเรียกเจ้าของช้างมาที่วัดและหลวงปู่ก็กล่าวเจ้าของช้างว่า แต่ช้างเชือกเนี้ยเสียชีวิตเมื่อไรให้เองเอางวงเอางาเอาขอมาถวาย เพียงแค่3 เดือน กำลังถ่ายทำโฆษณาช้างเชือกเนี่ยเสียชีวิตโดยไม่มีสาเหตุ เจ้าของช้างจึงได้ตัดงวงตัดงาและเอาขอเนี่ยมาถวาย ส่วนงาหลวงปู่มาทำเป็นวัตถุมงคล3 อย่าง มีมีดหมอด้ามงาแล้วก็มีดด้ามงาเหน็บปากกาเหน็บกระเป๋าเป็นแบบปากกาแล้วก็รูปเหมือนของท่านแบบนี้ ทุกวันนี้หาบูชาไม่ได้ราคาสูงมาก หลวงปู่จึงเอาปุงาน้อยเนี่ยงวงช้างปุงาน้อยนี่มาทำเป็นวัตถุมงคล ให้ดูดโชคดูดลาภดูดเงินดูดทองในตำราหรือตำนานของหลวงปู่สุข กระเป๋าตังกินไม่ไหวใช้ไม่หมดจึงให้ศิษย์นั้นถ้าไม่มีกระเป๋าตังจึงให้นำเงิน ถ้ามีกระเป๋าตังก็ให้เอากระเป๋าตังมาสัมผัสเอาขอเชิญเลยนะครับ
มีกระเป๋าตัง
ใครมีไม่มีก็เอาแบงค์มาสัมผัสแล้วไปสัมผัสกระเป๋าตังก็จะกลายเป็นวัตถุมงคลของท่านเหมือนกันเปิดก่อนได้ครับ
กระเป๋าตังค์ทำไม
แล้วมือซ้ายจับตูดกระเป๋านะครับ
อ๋อ
แล้วก็เราก็เอื้อมลูบมาให้มาถึงเนี่ย3
ลูก
ครั้งตั้งจิตให้มั่นให้มีสติลูก เมื่อจิตเราสงบแล้วลูบถึง3 ครั้งเราก็ค่อยดึงกระเป๋าตังออกลูก ไปนั่งตรงนู้นอย่าเพิ่งเก็บกระเป๋าตังค์เลยเดี๋ยวให้สันทวาจากับหลวงปู่สัก3 อย่าง
ก็เอาเงินในกระเป๋าตังค์ลูกได้ไงไม่มีกระเป๋าตังค์เอาไหม จะลูกไหม
เปิดดันขึ้นไปลูกดันขึ้นไปที่ปากนั่นแหละลูกตอนนี้เอามือลูบมาอย่าตกใจถ้าลูบถึงสันหลังจะเจอขนนุ่มๆนะครับ บางคนก็เกิดมาก็ยังไม่ได้สัมผัสไปนั่งตรงนู้นนะครับอย่าเพิ่งเก็บกระเป๋าตังค์นะครับเดี๋ยวให้สันทวาจากับหลวงปู่สัก3 อย่างลูก เชิญนั่งเลยนะครับ เอาขอให้ท่านทั้งหลายเอากระเป๋าตังค์พนมมือขึ้นนะครับ แล้วตั้งใจฟังให้เข้าใจลูก แล้วจงรับสามอย่างของหลวงปู่ไว้ให้ได้ลูก หลวงปู่ท่านกล่าวไว้ให้ศิษย์และลูกหลานว่า วันนี้ท่านทั้งหลายมีบุญ มีบารมี ที่ได้นำกระเป๋าตังค์ของท่าน มาทำเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่นะ ศิษย์หลวงปู่สุข ในตำนานกระเป๋าสตางค์ กินไม่ไหว ใช้ไม่หมด หลวงปู่จึง ทิ้งไว้ให้ศิษย์นั้นจงรับไว้ให้ได้สามอย่าง อย่างที่หนึ่ง กระเป๋าตังค์ที่มาสัมผัสเป็นวัตถุมงคลของท่านแล้ว ท่านห้ามเอาไปวางไว้ใต้เตียงนอน อย่างที่สองฟูกที่เรานอนหรือที่นอนนะลูก ห้ามเอากระเป๋าตังค์ใบนี้ไปเสียบหรือไปเหน็บ อย่างที่สามห้องนอนที่เรานอนกันปัจจุบันที่บ้านเราหรือเรือนเราเนี่ยลูก ปลายเท้าของเราอะไปทางไหน ห้ามมาไปวางอย่างเด็ดขาด ไม่ทราบว่าสามอย่างนี้ศิษย์และลูกหลานทั้งหลายรับได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้ารับได้ปฏิญาณกับหลวงปู่นะศิษย์หลวงปู่สุขในตำนานกระเป๋าตังค์กินไม่ไหว ใช้ไม่หมด เมื่อศิษย์ทั้งหลายรับสามอย่างนี้ได้แล้ว จะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของท่าน แต่ในตำนานหรือตำราของหลวงปู่สุขหลวงปู่นะเขียนไว้ว่า เมื่อศิษย์รับสามอย่างได้ แต่ตัวท่านเองเกิดกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยลูกเคยกราบกระเป๋าตังค์ตัวเองบ้างไหม เคยไหมครับ เคยกันไหม
ไม่เคยค่ะ
เอาวางไว้ข้างหน้าลูก พอลุงบอกกราบครั้งที่หนึ่งก็กราบไปให้ถึงกระเป๋าตังค์แล้วกลับมานั่งสภาพเดิมแล้วว่าตามลุงเพื่อบูชาวัตถุมงคลของท่านวันนี้ขอเชิญกราบลงครั้งที่หนึ่งเลยครับ ว่าตามนะครับสาธุ
สาธุ
หลวงปู่นา
หลวงปู่นะ
ข้าพระเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อเจ้าของกระเป๋าตังค์ ได้นำกระเป๋าตังค์
ได้นำกระเป๋าตังค์
มาทำเป็นวัตถุมงคล
มาทำเป็นวัตถุมงคล
ของหลวงปู่นะ
ของหลวงปู่นะ
ศิษย์หลวงปู่สุข
ศิษย์หลวงปู่สุข
ในตำนาน
ในตำนาน
กระเป๋าสตางค์
กระเป๋าสตางค์
กินไม่ไหว
กินไม่ไหว
ใช้ไม่หมด
ใช้ไม่หมด
ให้ดูดโชค
ให้ดูดโชค
ให้ดูดลาภ
ให้ดูดลาภ
ให้ดูดเงิน
ให้ดูดเงิน
ให้ดูดทอง
ให้ดูดทอง
ให้ไหลมาเทมา
ให้ไหลมาเทมา
ให้ล้นกระเป๋าสตางค์
ให้ล้นกระเป๋าสตางค์
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เอากราบลงครั้งที่สอง เมื่อไหลมาล้นกระเป๋าสตางค์
เมื่อไหลมาล้นกระเป๋าสตางค์
ของข้าพเจ้าแล้ว
ของข้าพเจ้าแล้ว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กินไม่ไหว
กินไม่ไหว
ใช้ไม่หมด
ใช้ไม่หมด
ตั้งแต่อนาคต
ตั้งแต่อนาคต
และปัจจุบัน
และปัจจุบัน
เหลือไว้ทำบุญทำทาน
เหลือไว้ทำบุญทำทาน
เบื้องหน้านู้นเถ
เบื้องหน้านู้นเถิด
ิด ยิ่งทำยิ่งได
ยิ่ง้ทำยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งรวย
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 เอากราบลงครั้งที่สามแล้วเก็บกระเป๋าตังค์ขึ้น เก็บกระเป๋าตังค์ขึ้น ต่อไปตั้งใจฟังเป็นธรรมะสองอย่างหลังของหลวงปู่สัก1 นาทีนะลูกเนาะ หลวงปู่ท่านกล่าวไว้ให้ศิษย์สองอย่างหลังนะลูกว่ายิ่งทำยิ่งได้เนี่ย หลวงปู่อยากให้ศิษย์นั้นปฏิบัติลูก ยิ่งทำยิ่งได้ หลวงปู่อยากให้ปฏิบัติก็คือหนึ่งให้ศิษย์นั้นหมั่นทำบุญ สองให้ศิษย์นั้นหมั่นทำทาน สามให้ศิษย์นั้นหมั่นทำความดี เมื่อท่านปฏิบัติสามอย่างนี้ได้แล้ว ท่านจะได้คำกล่าวว่ายิ่งทำยิ่งได้ แล้วอย่างที่หลังที่สามอย่างนะลูก ยิ่งให้ยิ่งรวย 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 เรารู้จักพระที่บ้านเราไหมลูก ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งรวยก็คือพระที่บ้านของเรา หรือพ่อแม่ของเรา หรือบิดามารดาของเรานี่แหละลูก เราเกิดกันมาชาตินี้ลูก เราจะมีพระอยู่บ้านของเราสององค์ หลวงปู่จึงอยากให้ศิษย์ปฏิบัติ ถ้าศิษย์อยากได้คำว่ายิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งรวย เราเกิดกันมาชาตินี้ลูก เราจะหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปเปรียบพระที่บ้านเราสององค์เนี่ย ชาตินี้ทั้งชาติก็หาไม่ได้ หลวงปู่จึงให้ศิษย์นั้นปฏิบัติลูก ยามมีกินก็ให้ท่านกิน ยามมีเงินก็ให้ท่านใช้ มันดูแลปฏิบัติท่านลูก ไม่ว่าเราจะให้ท่านกินมากแค่ไหน ให้เงินท่านมากแค่ไหน เราดูแลปฏิบัติดีแค่ไหนลูก ชาตินี้ทั้งชาติก็เช่นเดียวกัน เราตอบแทนบุญคุณพระสององค์นี้ไม่หมดหรอกลูก ถ้าท่านปฏิบัติได้สิ่งสามอย่างนี้ ท่านจะได้คำว่า ยิ่งให้ยิ่งรวย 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 ขอให้ธรรมะของหลวงปู่สุขหลวงปู่นะนี้ จงดลบันดาลให้ศิษย์ที่เอาไปปฏิบัติสามข้อนี้ เมื่อศิษย์ปฏิบัติได้แล้ว ขอพรอันประเสริฐนั้นจงถึงศิษย์ผู้ที่ว่ายิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งรวยสาธุขอจบธรรมะหลวงปู่นะครับ ขอให้ท่านเอาไปปฏิบัติกันนะครับ หรือวันนี้ปีใหม่จะถวายสังฆทานให้